โรงเรียนบ้านหนองตอ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมกันทั้งสิ้นจำนวน สิบ คน นำโดยนางสาวคณิษฐาเลิศไพรัตน์ จากการเข้าร่วมโครงการ Chopa and Chipa Games ลดเรียนเพิ่มรู้ สู่เด็กไทยสูงสมส่วน แข็งแรง ไอ คิว อี คิว ดี มาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน
มีการเฝ้าระวังภาวะโภชนาการ สมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่องปีละสองครั้ง โดยในปีการศึกษา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และประเมินภาวะโภชนาการ ซึ่งผลลัพธ์คือ เด็กนักเรียนมีความสูงเพิ่มขึ้น และมีภาวะอ้วนลดลงบางส่วน เด็กนักเรียนมีภาวะป่วยและขาดเรียนลดลง การดำเนินงานองค์กรรอบรู้สุขภาพ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วน แข็งแรง ไอ คิว อี คิว ดี โรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน กำหนดเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรม กำหนดแผนการดำเนินงาน วางระบบบริหารจัดการ และการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืน โครงการ Chopa and Chipa Games พัฒนาบุคลากรครูให้มีความรู้และเข้าใจต่อโครงการ จนสามารถทำกิจกรรมในโครงการได้ และสามารถขยายผลสู่โรงเรียนเครือข่าย วางแผนสร้างทีมนักเรียนแกนนำ ทั้งภายในสถานศึกษาและโรงเรียนเครือข่าย การจัดกิจกรรมทางกายในแต่ละวัน สร้างความตระหนักในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตนเองและผู้อื่น มีน้ำหนักส่วนสูงสมส่วนและสุขภาพดี คุณภาพการใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น สนับสนุนแผนกิจกรรมในโครงการ พัฒนานักเรียนให้มีความสุข สนุกสนานขณะทำกิจกรรม สร้างความร่วมมือร่วมใจกันของคณะครู ให้มองว่ากิจกรรมทางกายเป็นเรื่องสำคัญต่อเด็กและต่อตนเอง การดำเนินงานโดยนักเรียนแกนนำเป็นผู้นำ ซึ่งนักเรียนกลุ่มแกนนำยังสามารถเป็นโค้ชให้กับโรงเรียนเครือข่ายที่ขยายผลได้ การออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน สามสิบ นาที โดยท่ากายบริหาร
จิงโจ้ ฟันฟอร์ฟิต
อบอุ่นร่างกายก่อนเรียนรู้วิชาพละศึกษา ทำกิจกรรมขยับกายคลายเครียด ระหว่างเปลี่ยนชั่วโมงเรียน สามถึงห้า นาที โดยใช้นวัตกรรมการออกกำลังกายเก้าอี้ขยี้พุง เคลื่อนไหวร่างกายก่อนเข้าเรียนตอนบ่าย สิบห้า นาที เช่น จิงโจ้ยืดตัวชุดที่หนึ่ง และจิงโจ้ยืดตัวชุดที่สอง จากที่นักเรียนและคณะคุณครูเห็นผลดีของการทำกิจกรรมทางกาย จึงได้มีการเชิญชวนโรงเรียนเครือข่ายใกล้ๆ มาร่วมเป็นทีมในการทำกิจกรรม โดยเริ่มประชาสัมพันธ์ด้วยการเชิญโรงเรียนในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนการดำเนินงาน และโรงเรียนได้สนับสนุนข้อมูลให้กับโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมดำเนินกิจกรรม รวมถึงได้มีการขยายผลเชิญชวนให้ผู้ปกครองนักเรียนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมทางกาย และมองเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย การดำเนินโครงการนี้นอกจากจะทำให้นักเรียนได้มีกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้นักเรียนมีสุขภาพจิตที่ดี มีความร่าเริงแจ่มใส เกิดความสนุกสนานในการออกกำลังกาย สุขภาพดี คุณภาพการใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้น